อูแวอูแวมาแล้วจ้า เบบีมาแล้วนะคะ เบบีมังกรน้อยสีดำแดงนะจ๊ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีน้องๆนะคะ ที่รักในเกม Snake Rivals พบกันอีกแล้วเป็นประจำนะจ๊ะ กับเกมงูเกมหนอนเกมที่แบบเปลี่ยนสีและแต่งตัวได้สวยสดงดงามจริงๆนะ ใครที่ชอบแต่งตัวก็มาทางนี้เลย แต่งตัวให้งูเราสวยๆนะคะ ก็ Snake Rivals นะคะ วันนี้นะคะ เราจะได้ใส่มงกุฎหรือเปล่า มงกุฎ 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 หนอนน้อยของเราต้องพยายามอย่าตายนะพี่จุ๋ม พยายามหลบไว้ หลบเข้าไว้ นี่ มีแบบว่า ให้โต๊ะกระจายเล่นด้วยนะ โอ้โห ยิงเราซะแบบเหลือถึงหนึ่ง นี่จะให้ครบพัน ดี เป็นยังไงล่ะ บาปนั้นเอาตาย <laughs> โอ้ย คลิปนี้ทำไมสั้นๆอย่างนี้ล่ะจ๊ะ เดบริส เดบริส โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำเช่นเคยนะ สั้นๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ Snake Rivals รารีต้องขอไปก่อนนะจ๊ะ